เขาเรียกแล้วเหรอเจ๊
เรียกแล้ว
นุ่ม
เอางานก่อนปุ๊บแล้วก็อย่างเงี้ย
เรามาขอนแก่นเรามาที่ไหน
เซ็นทรัลขอนแก่นค่ะ
ว้าคลิปล่าสุดของพี่และพี่เจมคือคลิปอะไร
คิดว่าอะไรคะ
ป่านดินชื้น
<laughs> วันนี้เรา vlog นะคะไปขอนแก่นผมบอกให้ vlog เดี๋ยวคอยดูนะปิดอันนี้จบก็ไปแล้ว
วันที่2 วิ
ขี้เกียจอ่ะคือแบบว่าตั้งใจมากเลยนะว่าเนี่ยจะ vlog ให้ได้เลยเดี๋ยวไป
อยากทำคลิปยาว
<laughs> อยากทำคลิปยาวเนี่ยไปขอนแก่นเดี๋ยวจะ vlog ให้ได้เลยตอนเช้าก็ล้มเลิกไปแล้วรอบนึงแบบขี้เกียจอ่ะไม่ถ่ายแล้วเบบี้อยากให้ vlog ไหม
จืดวันนี้จืด
เราดูความจืดของเจมส์นะคะ <laughs> มึงถ้าแบบว่ากูตั้งกล้องไว้อย่างเงี้ยแล้วแบบว่าตอนออกก็คือออกไปเลย แล้วแบบ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยอ่ะแบบ
นี่ไงคลิปปิดไฟกลับมาเปิดแล้วก็ อุ้ยดีวันนี้กูเอาอันนี้ไปด้วย
อะไร
นี่ไง iPhone 5s
เฮ้ย เอาไปทำไมอ่ะ
เอาไว้ถ่ายวอล์ก
จริงปะเนี่ย
เอาไว้ถ่ายวอล์ก
vlog อีกแล้วเหรอ
วอล์กเจือ
อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันในที่ที่ขอนแก่น
อีเหี้ยมึงอัด3 วิ
Immediately. Thank you.
เขาเรียกแล้วเหรอเจ๊
เรียกแล้ว
ทำไมเรียกไวจังอ่ะเดี๋ยวเราก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยว
ถ่ายไปเรื่อยๆดีมึงจบคลิปอย่างเดียวเลยเหรอ
เฮ้ยไม่มีคนนั่งเลยอ่ะ
ใช่
เขาขึ้นกันหมดแล้วปะเนี่ยเอาจริงๆไม่มีคนนั่งเลยถือกล้องแล้วมีแต่เหตุการณ์อ่ะ นี่ไง
โปรดทราบค่ะประกาศครั้งสุดท้ายค่ะครั้งสุดท้ายของสายการบินไทยและแอร์เที่ยวบิน
นี่ไง ไม่ต้องไปฉี่แล้ว ใช่ครับใช่ครับ ใส่ได้ยังไงเราขึ้นเครื่องมากี่รอบเราก็ไม่รู้
ไม่ยังเหลือเวลาอยู่กระโดดดีกว่า
<laughs> ก็ตายขาเดียวอ่ะเจม เจมทำไมไม่ขึ้นมานั่งบนเบาะล่ะ
ไม่ได้จ่ายค่าตั๋ว
แต่ขึ้นมาได้นะ
ไม่ตั๋วเท่าไหร่นะ 3,000
3,000
นี่จ่ายไป500นั่งอย่างงี้ ไม่ถ้าสมมติว่าจ่ายเพิ่มอีกก็จะได้นั่งแบบนี้ นี่อันเนี้ยอย่างเงี้ย3,000
อ๋อ แล้วตรงนี้เอาไว้ทำอะไรถ้าสมมติว่าต้องจ่ายเพิ่มเท่าไหร่นะ
อันนี้จ่ายเพิ่ม200 บาทได้ว่าง ถ้าอย่างเงี้ยไม่ได้แต่ถ้าจ่าย200ปุ๊บ
อ่ะคือถ้ากูไม่ได้จ่ายกูไม่สามารถไม่มีสิทธิ์
ว่า ไม่ได้
อ่ะถ้ากูจ่ายอ่ะ
เอางานก่อนปุ๊บแล้วก็อย่างเงี้ย
อ๋อ อาจ่าย
จ่ายปุ๊บ สะดวกอันนี้มันสะดวกเอามึงลองดูถ้าอย่างงี้มันก็จะแบบ อันนี้ไม่จ่ายมันก็จะอย่างงี้
อ๋อมันก็จะนั่งแบบขดคู้ๆหน่อย
พอจ่ายปุ๊บอ๋อ200
แล้วเราต้องนั่งท่านี้ไปตลอดเลย
แล้วนอกเหนือจากนั้นนะที่แบบว่าเสียตังค์เพิ่มอ่ะที่แบบ
อ่า
เสียตังค์แล้วคุ้มแน่นอนเพื่อความปลอดภัยเลยก็เรื่องเข็มขัด
เออ
ถ้าสมมติว่ามาฟรีปกติที่นั่ง 3,000 มันได้ฟรี
อ๋อได้ฟรีเข็มขัดอยู่แล้ว
เข็มขัดก็มีเข็มขัดอยู่แล้วแต่ว่า
อ๋อ
ล็อกไม่ได้ ต้องจำหมดว่าคือจับอย่างนี้นะมือสองจะ แล้ว
แล้วภาวนาเหรอลอยเหรอ
แต่ถ้าเพิ่ม500 บาทก็จะได้ล็อกเลย
เป็นในเรื่อง อ๋อ อ๋อคือเขาจะล็อกตรงนี้ไว้ไม่ให้เราล็อกใช่ไหม
ใช่ครับใช่เขาจะล็อกไว้อันนี้มึงได้จ่ายปะเนี่ย
ไม่ได้จ่าย
ไม่ได้จ่าย
การควบคุมแต่ผู้จ่ายอ่ะ
จ่ายก็ล็อก เพื่อความปลอดภัยก็ซื้อไว้
แต่เราจ่ายไว้ไง
นี่นะคะใกล้ถึงแล้ว อุ้ยนุ่ม ลมนุ่มมาก มึงคิดว่ามึงขับได้ดีกว่านักบินไหมถ้ามึงใส่
กูจะไปเก่งกว่านักบินได้ยังไง ไม่ได้เรียนมานี่บีโมของเราใช้มาหลายปีแล้วเฮ้ยมีคนมารอรับเราอันนี้มาจากอามานีใช่ไหมครับต้องบอกชื่อไหมครับทิติพันธ์ครับแล้วก็นาราวิทย์แล้วก็เลิกรัดครับ
แล้วก็คุณ
มีสองห้อง
เลิกละเลิก
เลิกรัด เลืองฤทธิ์นะ
เปลี่ยนชื่อ ดูอ่านยาก
โอ้ยคุณพี่อารมณ์ดี
โอ้ยจะอารมณ์ไม่ดีได้ไงคะกำมาเยอะขนาดนั้น
เดี๋ยววันนี้นะครับดิมกับเจมจะไปที่ขอนแก่นเซ็นทรัลนะครับแต่ว่าหลังจากคลิปนี้ลงไป
ใช่
<laughs> 2 อาทิตย์แล้วเพิ่งมาบอกเพิ่งรู้มาหากันก็ไม่เห็นหรอก
ใช่ อันนี้มันไม่ต้องจ่ายตังค์แต่ว่าตรงที่นั่งมันไม่มีเข็มขัด
เออ เออ
มันคล้ายๆกับเครื่องบินเลยค่ะคุณทุกคน
เออ
มันไม่มีถ้าใครจะเพิ่มความสร้างความปลอดภัย
อ่ะ เพิ่ม
ก็มาหยิบตรงนี้แทนก็แบบ
safety อ่ะ
เพิ่มเท่าไหร่นะครับเนี่ยอ๋อ
20 บาท
400
ทำไมแพงจังอ่ะ400ได้แค่นี้เหรอ
ปลอดภัยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวดูตอนเข้าโค้ง
อ๋อ อ่าอ่า
นี่ไงรถมาโอ้โห
อ่า
ถ้าไม่มีนะถ้าไม่มี
ถ้าไม่มีทำไง
ต่ออุ้ย
อ่ะเบรกแล้วโอ้มันจะแบบกระแทก
มันอะไรอย่างเงี้ยเลยแต่ถ้าเรามีอันนี้ปุ๊บอะมันจะแบบ
อ๋อ อ่า มีคนล้างไว้
มันจะนี้ไง
เออ
ถ้าไม่มีมือมันก็จะไม่รู้ตรงไหนมันแบบ
เออ อุ้ยเจมส์นี่ว่าตรงนี้เอาไว้สำหรับคนจ่ายตังค์แน่เลยเนี่ยตรงเนี้ย
เก่ง อันนี้ก็จ่ายตังค์เหมือนกัน
เท่าไหร่
300 กว่าบาท
อุ้ยทำอะไรได้อะ
มีป้ายอยู่
<laughs> ดูเหนื่อยอ่ะไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนี้
ยังไง อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจเลย อย่างเงี้ย
ดูต้องดูทางไปด้วยเหรอ
เป็นแบบดูนะวอล์กโรงพยาบาลฟูลโรงพยาบาล
อ่าถึงแล้ว ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยกัน สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
ในส่วนของห้องที่ได้จะเป็นห้อง 1105 นะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งห้องจะเป็นห้อง 10
ไปดูห้องกัน ดื้อกระต่ายขาเดียว นี่ สแกนเลย นี่ห้องเราของเจมเป็นวิวอะไร ดูสิโอ้ยเป็นวิวเมืองนี่ เขาบอกว่าขอนแก่นอะมีอะไรนะ
ใครบอกใครบอก
FC มีน้องทักในไอจีมาบอกว่า มาซี่วันนี้มันมีตลาดหลังมอ
มอขอปะหลังมอ
มอขอใช่เป็นตลาดเปิดขาย แล้วก็จะไปดูเพราะน้องบอกว่าของกินเยอะมากแล้วถ้าไปแล้วมันไม่มีนะ กูจะบล็อก กูจะกดบล็อก
ไปไหนนะไปผิดทางแล้วเดินไปไหน มั่วละ
เจมมันเดินไปไหนวะ
มันมั่วแล้วน่ะ มั่วปะ
เจมมันมั่วนั่นน่ะ มันเดินไปไหนของมันน่ะ อันนี้เซตอะไร
โลบอก
เซตคุณครูโรงเรียนเตรียม ว้าแล้วเราก็มาถึงที่เที่ยวขอนแก่นแล้วครับทุกคน เรามาขอนแก่นเรามาที่ไหน
เซ็นทรัลขอนแก่นค่ะ
ว้า เรารักเซ็นทรัล
ใช่เราชอบเที่ยวห้างไม่ว่าจะไปจังหวัดไหนประเทศไหนก็เที่ยวห้าง
เราไปภูเก็ตเราเที่ยวทะเลไหม
ไม่เที่ยว
เราเที่ยวไหน
เซ็นทรัลภูเก็ต
พาเจมไปซื้อแบรนด์เนม
ช้อปปิ้งแบรนด์เนม มาขอนแก่นไปศึกษาวัฒนธรรมและดูไดโนเสาร์ไหม
ไม่
มาดูอะไร Power Buy
อาเจมมาถ่ายรูปไป
โอเค
เหมือนคุณครูเพิ่งเลิกงาน
เกม รูป 2016 โอ้ยนี่ไงเราเจอน้องๆขอนแก่นนะครับมารูปละ20 บาทครับรอเล่นครับรอเล่น
มาด้วยกันปะเนี่ย
ไม่ทำไมเหมือนสนิทกันเลยอ่ะ ขอบคุณครับแค่สองเอาหมดแล้วเนาะ
ป้า FC ได้เลยค่ะ
อ๋อไม่ได้ครับรอเล่น
อะไรอ่ะ
อันนี้ฟิลเตอร์หมอกเหรอ ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อปุ๊บปั๊บครับ
ปิ๊บปั๊บนะครับ
ชื่อโตครับ
ชื่อโต้งนะครับ
ชื่อบีบีครับ
ชื่อปิ๊บปิ๊บนะครับ
ชื่อเฟซ
ชื่อเป็นไฟครับอันนี้มาทำอะไรกันครับ
มาดูหนังครับ
เฮ้ยเรื่องอะไรอ่ะ
ตัว VIP
เฮ้ยรู้เปล่าตอนแรกพี่จะได้เล่นเรื่องนี้นะ
ทำไมพี่ไม่ไปเล่น
พี่ง่วงพี่ไปถ่ายไม่ได้ เอาจริงๆพี่พูดจริง
พี่เอาไปลง TikTok
โอเค
มาเนี่ยขอนแก่นปุ๊บมาซื้อ
ไม่ลงถ่ายไปเฉยๆอันนี้ถ่ายไปเฉยๆทำทรงถ่ายเฉยๆใช่ไหม
อ๋อมาจาก
เป็น FC ตัวยงแต่หนูไม่ใช่
คลิปล่าสุดของพี่และพี่เจมคือคลิปอะไร
คิดว่าอะไรคะ
เฮ้ยไม่ต้องให้น้องถ่ายรูป น้องโกหกอ่ะอะไรอ่ะต่อมา
บอกรักกัน
พูดไปทั่ว
สวัสดีครับคุณครูโอ้เป็นคุณครูเหรอครับ โอ้คุณครูเขาดูสื่ออย่างพวกเราด้วยเหรอครับ
ฮัลโหล
Your famous TikTokers. I don't know who you are. Nice to meet you.
Yes.
It's okay. Nice to meet you too.
I'm too old. I'm too old.
Yeah.
Yeah, I got 5 million followers on TikTok.
High five to you. Good job.
Yes, of course.
Thank you.
And she's 2 million. Yes.
Because I follow them like on TikTok and I saw like ไก่กระดาษ
<laughs>
Pepper chicken.
จะมีอะไรกันย่างพอดี
ดูคลิปดีมแล้วอย่าเอาไปสอนเด็กอย่างนั้นนะ น่ารักมากเลยคนที่นี่บอกแล้วแบบ
จ้าคนที่นี่น่ารัก ได้เลยมา
เป็นพลังบวกให้กันละกัน
หนึ่งสองสาม ขอบคุณพี่ดีมที่มาพบปะประชาชนวันนี้ ดีใจมากๆเลยที่พี่ดิมมาถ่าย
ดีใจมากๆเลยที่พี่ดีมมาถ่าย
ได้เจอดารา ดีใจเนาะ
มึงบังคับน้องทำไมอ่ะ
นี่ได้ทุกคนได้เจอดาราแล้วนะคะ
เย้ ตัวจริงน่ารักมากในคลิปน่าเกลียด ในคลิปบอก เจมส์ขึ้นตุ๊กตุ๊ก
ขอขึ้นก่อน ช่วยด้วย
ตุ๊กตุ๊ก
รู้ป่ะการที่เรามาอำเภอเมืองขอนแก่นนั่งตุกๆเนี่ยบางทีมันมีค่าใช้จ่ายแอบแฝงตอนเรานั่ง การนั่งแบบนี้ไม่ได้นั่งฟรีคือมันจะคิดค่าเดินทางปกติแต่ถ้าจับตรงนี้ปุ๊บ40แต่ถ้าไม่จับก็จะเป็นอย่างนี้ข้าวของก็จะอยู่ตรงนี้แต่ถ้าพอจับปุ๊บ ไหล่เราอย่างเงี้ย
โอ้โหเวลาร
<laughs> มันเหน็บกระเป๋า
ถกระดกอะนะ
ใช่มันเหน็บกระเป๋าเนี่ยมันมั่นใจมากขึ้นมันมั่นใจ
อ๋อ คือแขนเรา จะกลายเป็นรั้วด้วยไม่ให้เราตก
จ่าย40 บาท
อ๋อใส่40บาทอันนี้แสดงว่าโฟกจ่ายแสดงว่าโฟกจ่าย
อันนี้ภูมิอันนี้น่า โฟกระจาย
เพราะโฟกทำ โฟกชี้ให้ดู
เนี่ย
อ๋อเป็นขนมไทยน่ารัก
บัวลอย เนื้อคุณแม่ แม่
บัวลอยลูกตาแม่
บัวลอยน้ำม้าแม่
ขนมปลากิมไส้ติ่งแม่
แนวตั้งบ้างเหมือนแบบช่องรีวิวอาหารอะ
โอ้ยคนนั่งกินตรงนี้เยอะมาก
เรา
ใช่ใช่
เราโปรโมทให้เขากินชาไทยมา
เฮ้ยตรงนั้นน่ากินเนาะ
เออตอนนั้นจะเป็นแบบโซน
เออน่ากินว่ะน่ากินว่ะเจมส์แป๊บนึง
ไปกินไปกิน
ชาไทยชาไทยน่ากิน ได้สิแลกกับชาไทยแก้วหนึ่งไงล่ะ
เอ้ยไม่ได้ไม่เอาหรอกเอานิโหลเลย
เอาไม่มา ฝากร้านน้ำหน่อยครับ
ร้านน้ำค่ะนี่เลมอน
ถ้าเฉลยแบบคลิปนี้คนดู30ล่ะ
คนละ30 คน
คนดู30คน
เนี่ยมึงก็ถ่ายวิธีการทำมือจะได้สั่น
อ๋ออันนี้นะมือกดดันเป็นการกดดันร้านอาหารอีสานแถวนี้เด็ดๆมีไหมฮะ โจน
ข้างนอกจะเป็นมิตรภาพลาบก้อย
เฉลยที่เขาบอกมาเราไม่ไปสักร้านทำไง
ถามเลย
ถามเล่นครับมีอะไรจะบอกมีอะไรจะบอก
อร่อยมาก
นี่อันนี้เดินมาบอกแค่นี้
เอออร่อย
ไปแล้ว
อ่ะของโฟกอร่อยไหมของโฟกอร่อยไหมอร่อยมาก
อร่อยมากอร่อย
อ่ะพี่เจมไม่ทานบอกหรอไม่เจม มี เจมร้านนั้นอะ คือร้านอะไรเหรอ
พ่อสนั่น
โอ้โห สนั่นจริง
นี่ร้านพ่อสนั่นอันนี้หนูทำ intro ให้นะ
พ่อ สนั่นเสียงโคตรดังขอโทษนะครับพี่
ไม่เป็นไรครับตามสบายเลย
เสียง คนนี้เสียงดังมากนี่
แล้วถ้าพ่อสนั่นมีร้านของหวานล่ะ
โห
โอ้
<laughs> นี่คุณนึกออกละ
เป็นบาทเลย
อ่ะเอาเลย
พอสนันฮะ ดีมถ้าพ่อสนั่นเปรี้ยวล่ะ ถ้าพ่อสนั่นเปรี้ยว พ่อสนั่นหมาลาก พ่อหมาย่างอ่านตาน พ่อ
ถ้าพ่อสนั่นขายแบบซูชิอะ
โอ้โห
พ่อสนั่นแค่
พ่อมีสนั่น ลาบุโกย
เพราะสนั่นยานยนต์ล่ะ
พ่อสนั่นจะลง
ทันฟอร์เมอร์อ่ะถ้าสมมติว่าพ่อสนั่นอะ จ้างมึงแค่แบบ200อะแต่ว่าจะสั่งอะไรก็ได้ให้แต่ให้ถ่ายคลิปลง TikTok อะมาไหม
จากกรุงเทพเหรอ
พ่อจ๋า
จากกรุงเทพ
เปลี่ยนเป็นพ่อจ๋า
พ่อจ๋า
เหมือนแบบเหมือนคุณครูเพิ่งสอนโรงเรียนเตรียมอนุบาลเสร็จ ซิสเตอร์ ซิสเตอร์ อะไร เหมือนไหม The Nun The Nun ผีแม่ชี
อ๋อนี่กูเป็นแม่ชีต้องหนีอะเหรอ
เออ
กูคนที่หนีอะ
เนี่ย เพิ่งสังเกตเหมือนซิสเตอร์เลยอ่ะ
ปวดท้องอ่ะ ปวดท้อง กูขำอ่ะ
ชีคืออะไร
อย่าขำชีเราไปเล่นน้ำกันนะคะวันนี้
เล่นน้ำ10 นาที
ใช่
หรือว่าอะไร
กี่โมงแล้ววะ
ทุ่มครึ่ง
2 ทุ่มครึ่ง
ปิด2 ทุ่ม
ปิด 2 ทุ่มเล่นน้ำกันครับนี่ทุกคน ว้าว โอ้การแหวกว่ายนะคะการแหวกว่าย คนว่ายน้ำเก่ง คืนนี้เรามีกลับมาสปานะคะเพราะว่าเราล็อกจองคิวไว้แล้ว
จองไว้ทุ่มหนึ่ง
ใช่
แล้วก็เป็นครั้งแรกอีกแล้ว
เป็นการพักผ่อนไม่ใช่ครั้งแรกของฉันจ้า
อ้าวเหรอเคยขัดแล้วเหรอ
เคยนานแล้ว
ตอนไหนอ่ะ
ตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่เป็นวุ้นนะขัดตั้งแต่เป็นวุ้นนะตั้งแต่เด็กอะ
อะไรนะ
อะไรจะเอาว่าฟังไม่ออกเหมือนกัน <laughs> เป็นคนหูไม่ดี
เอา ไม่ใช่แค่หู
นิสัยไม่ดี
สองคน
สองคน
อีกคนขิด
อีกคนหนึ่ง
คนหนึ่งไม่ตื่นช่างมัน
เฝ้าที่ครับตะเกียออกมาได้พักหนึ่งแล้วฮัลโหลอยู่ไหนอะ
เสียงไงเสียงไง
นี่ก็บอกว่าอ๋ออยู่บนรถไหนอะรถ <laughs> กูออกมาแล้วนี่ก็เลยว่าต้องตีรถวนไปรับมันใหม่อ่ะเรากลับมาที่โรงแรมอีกรอบหนึ่งเพราะอะไร
เพราะว่าต้องมารับคุณนายนะ
ผมมารับเดอะนันอุ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไม่มั่นใจความไม่มั่นใจ
มองไม่เห็นอ่ะ
เจอเพื่อนทิ้ง
ทุกวันนี้เราไม่ได้ไปพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์แล้วเพราะว่า มันไกล
หรอ
ใช่มันหัก
700 บาทอะถ้าปากไปอะแพงด้วยก็เลย มีอะไรนะพิพิธภัณฑ์ที่มอขอนแก่นที่มีทั้งพี่หมูบอกว่าใหญ่มากแต่พี่หมูยังไม่เคยเข้านะ <laughs>
เรามันใหญ่เฉย
อ๋อแค่รู้ว่าใหญ่เดี๋ยวเราเข้าไปในมอขอนะครับ
ใช่มอขอแปลว่าอะไร
มหาลัยขอนแก่น
เฮ้ย
ทำไมรู้อ่ะ
เฮ้ยได้ไงเนี่ย
เก่ง
เก่งไปไหม
เก่งพี่ดิมรู้ไหม
มอขอนแก่นมั้ง
เขาเฉลยอยู่เนี่ย
รู้ได้ไงอ่ะ
พี่หมูเคยเข้ามากี่ครั้งแล้วครับ
มันหมื่นครั้งแล้ว
โอ้โหตายแล้ว
หมื่นครั้ง
พอพี่หมูเป็นอธิการที่นี่
ว่าง
ว่างมีอะไรบ้างอะครับ
ถ้าเป็นนักศึกษารับชมตึกเดียวจะ 50 บาทค่ะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่รับชม2ตึก
20,000หรอ20,000เจเคยเป็นนักศึกษาไหม
เคย
เคยจบแล้ว
คณะอะไรอะ
ศิลปะบัญชีมาศาสตร์
คณะใหม่
วาดรูปบัญชีวาดตาราง
วิธีการเดินตามรอยเท้าไดโนเสาร์สีแดงได้เลย
แล้วรอยนี้พันอะไรครับ รอยเท้านี้พันอะไรอ่ะ ว้าว อันนี้เกมเหรอครับเกมเจมต้องมาเล่นถ้าเจมแบบว่าคิดว่าเป็นคนที่มีความรู้ทั่วไป
ใช่จังหวัดที่มีประชากรมากที่สุดนครราชสีมา
เฮ้ย
จังหวัดที่สูงที่สุด
อ่ะอุบล
อุบล
เฮ้ย
แม่น้ำที่ยาวที่สุดของประเทศไทยแม่น้ำชีแม่น้ำมูล
มูลปะ
ชี
เฮ้ย
ป่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนใหญ่เป็นป่าไม้ประเภทใดป่าเต็งรังภาคแบบนี้อย่างเงียบๆนะป่าไม่ใช่ดงดิบแน่นอนป่าเต็งรัง
เฮ้ย
จังหวัดที่มีประชากรหนาแน่นมากที่สุด
ปลาช่อนอะไรอ่ะ
บึงกาฬมหาสารคาม มหาสารคามเขามีมหาลัย
เฮ้ย
ประเทศนี้ประเทศใดที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดของประเทศภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เฮ้ย
กลาง
เฮ้ย
นี่ช่วยไกด์
อันนี้สุกกี่ข้อครับสุกกี่ข้อครับไม่รู้อ้าว
อ๋อเวลา
อันเนี้ยสนุกกว่าเมื่อวานละทีเนี้ย สนุกกว่าเมื่อวาน
แบบความรู้อะ
แล้วต้องเป็นความรู้ที่ติดแอร์ด้วย ถึงจะชอบนี่กลัวแมลงมาก
แมลงมากใช่
อุ้ยดูดิ
นี่ชอบผีเสื้อมากแต่เด็กอ่ะ เฮ้ยใจแอนกราส
เป็นตั๊กแตน
มันกระโดดอ๋อ
หน้ามันเป็นไอรอนแมน
มวนหน้าคน
โซนเด็กน้อย
โอ้โหเก็บอันนี้
จะเก็บยังไง ถ้าเล่นแล้วเก็บด้วย
ไม่จ๋าไม่ไหว ไม่ได้กลับ
เมตตาหนูเถอะ จัง
ตอนนี้พูดว่าอะไร
เย้ เย้ ขำไหมขำไหม มีคิดชอบมากหนุกมาก
ใหญ่อะแฟชั่น
อุ้ย แล้วมึงล้มไปขนาดนั้นเลยเหรอ เอาอีกแล้ว โปกนั่ง โปกนั่งขับ
ล้มเป็น step อ่ะล้มอย่างนี้มันเหมือน ตอนลื่นในห้องน้ำบ้านพี่ดีมอ่ะ
เออ
อย่างนี้เลย
ขาชี้เป็นแบบแมลงก้นกระดกเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรล้มแบบ
ล้มอย่างนี้นวล
เฮ้ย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 
อุ้ยป่า
เฮ้ยเฮ้ยมันดูเป็นเพลงอ่ะ เฉลยใครตีก็เป็นเพลงหมด <laughs> อ่ะโฟกลองโฟกลอง
เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนกัน ป่าดินชื้น ป่าดินชื้นโดนไฟไหม้ ไฟป่า
เพลงประกอบไทย PBS
โป๊กไฟอ่ะโป๊กเป็นไฟป่าดิ
เฮ้ย เฮ้ยเขาใช้ skill อ่ะ
เออ
เดี๋ยว
เฮ้ยโป๊กได้ตีได้ไหนเลย ดีดีโป๊ก
เฮ้ย การเต้นประกอบเพลงว้าวตัวแมว ตัวแมวมองกล้องด้วยเหรอ ตัวแมว เห็นไหมเจมเล่นแมวได้ โอ้ยดูหางดูหาง เดินมามองกล้องอีกแล้ว โอ้โห recap นะครับตะกี้เราขัดตัวไปแบบว่าไปสปามา1 ชั่วโมงรู้สึกว่าผ่อน
เพิ่งเลิกกำลังไปตลาดนะกำลังไปตลาด
พูดอะไรอ่ะ เจมขัดอะไร
ขัดตัวเหมือนกันรสกาแฟ
เป็นกากกาแฟนะครับ
ของนี้ใช้โกปิโก้ขัด
เอาเป็นเม็ดขัดเลยเหรอ
เอามาละลายแล้ว
ก็ถูก
ละเลงเหรอ
ถ้าหมดแล้วก็เอาใหม่อมใหม่
ละเลงส่วนโฟกจะเป็น
ตะไคร้
ตะไคร้ไป
ตอนนี้เป็นกลิ่นตะไคร้
เอาซอสเฟลค่ะ เป็นซอสกันยุงไปด้วยวันนี้โฟกยุงไม่กัด
กันยุง
วันนี้โฟกยุงไม่กัดนะครับเรากำลังจะไป
ส่วนเรากาแฟดีดทั้งวัน
คาเฟอีนเหรอ มื้อกลางวันก็ตำมื้อเย็นก็ตำ
มื้อเช้าก็ต
มื้อเช้าเรากินตำอะไรอ่ะ
กูมาขอนแก่น3 วันกูกินตำไปละ6-7 มื้อจริงไม่เกินจริงกูชอบมากอร่อย
ชอบมากที่นี่แบบว่า ร้านอร่อยหาง่าย
ำโรงแรมก็อร่อยเลย
โรงแรมก็อร่อยแล้วก็หลังจากกินตำเสร็จเราก็จะไปตามด้วยนมแจ่มจันทร์
แจ่มจัน
แจ่มจันนมสด
สีจันนมสด ไม่มีแจ่มจันไม่มี
อันนี้เดี๋ยวถามพี่เขาว่าชื่อ
จันครับ
เห็นไหมแจ่มจันนมสด ดีกว่า
ร้านอะไรอ่ะ นั่ง
จิ้มจุ่มชวนเลยนั่งพื้นอย่างเงี้ย
ไม่นมสดครับ
ถ้าเฉลยอันนั้นนะเดินไปแล้วแบบเขานั่งระบายสีปูนปลาสเตอร์อยู่ล่ะ
ไม่ใช่ มึงเข้าไปปุ๊บอ๋อรับซ่อมรถค่ะ
แล้วที่นั่งกันอยู่คือทำอะไรรอรถเหรอ
ไม่ไข่อะไร
โอเค นี่อันนี้ที่เราจะกินกันวันนี้นะครับ ไปเริ่ม
นี่
เย้เราจะไปกินของหวานกันดูซิว่าคนจะเยอะไหมทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเต็มนำดิ
ให้กูสั่งเหรอ
โอเดอร์
มาให้คนเดือกว่าทำ
มีแบบเซต3ไม้กับ6ไม้ค่ะส่วนอันนี้เป็น
อันนี้โทส
เออ
ดิฟ
เอา
ชาไทยปะล่ะหรืออะไร
แพงที่สุด
รักขอนแก่นต่อไปตาเจม
รักขอนแก่น
ต่อไปตาโฟ
รักขอนแก่น
แล้วนี่ก็เป็นวันกลับแล้วความ
กลับบ้านแล้ว
เซอร์ไพรส์คือ เบบี้รอเรา
ตั้งแต่ 10:10
นัดกัน 10:30 เบบี้ลงมารอ 10:10 เอ๊ะหรือว่าได้รับบทเรียนอะไรหรือเปล่าวันนี้มันรอเรานะครับ แต่ที่ผ่านมาเรารอมัน อีเสื้อตัวนี้อีกแล้วเหรอมึงเป็นบ้าอะไรนะก็เสื้อตัวนี้อะฮะ
มึงกลัวเสื้อตัวนี้ดิ
อ่ะกลับไปทำงานกัน <laughs> ทริปขอนแก่นจบแล้วนะครับไม่มีอะไรเกี่ยวกับขอนแก่นเลยมีแต่ พูดนู่นพูดนี่ดิน
แต่รู้สึกว่าขอนแก่นอาจจะมีการกลับมาอีก
ทำไม
แน่นอน
อาหารอร่อย
อาหารอร่อย
อาหารอร่อยมาก
แล้วเดินในเมืองก็เดินได้มีร้านเต็มเลย
ผู้คนเป็นมิตรไหม
ผู้คนเป็นมิตรสนุก
มาแล้วไม่แบบว่าเสียสุขภาพจิตอ่ะ
เออไม่เออไม่
ไม่ต้องมาคอยแบบว่ากังวลว่าแบบเขาจะแบบ
เนาะ เออ
ไม่ nice กับเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนยิ้มแย้มน่ารัก
ที่นี่สดใส
เออไปเดี๋ยวเรากลับ
ที่นี่แล้วแบบ enjoy มากอยากกลับมาอีก แล้วรอบหน้าก็อาจจะไปอุดรอะไรอย่างนั้นนะ
อ่ะโอเคไปเดี๋ยวไปเจอกันรังสิต ตัดเลย กระโดดมา
จบเลย
กระโดดข้ามไปไกลอ่ะก็อย่าคาดหวังนะว่าจะมีคลิปลงให้ดูทุกอาทิตย์ <laughs> เพราะว่าถ่ายตาม feel
เราไม่ได้เที่ยวบ่อย
ตามโอกาสไม่ได้เที่ยวบ่อยนะครับก็ถ้าใครที่ ชอบคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ <laughs> ก็ขอบคุณนะครับ
จบแล้ว
จบแล้ว